สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับจะมาพูดถึงการสอบ IELTS นะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างในปี 2023 สิ่งแรกนะครับก็คือในบางประเทศ เช่นประเทศออสเตรเลียนะครับมีการเริ่มให้มีการ retake แค่ skill เดียวนะครับได้แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายราคาเต็มที่จะสอบ 4 skill นะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณสอบ reading ไม่ผ่านนะครับรอบที่แล้วแต่คะแนน part อื่นผ่านหมด คุณสามารถไป retake เฉพาะ reading ได้ แต่ condition ก็คือว่าคุณครับจะต้องขอ retake ภายใน 60 วันหลังจากผลสอบอันแรกออกนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินไปด้วยนะเพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายเงินราคาเต็มสำหรับทั้ง 4 skills 2 นะครับก็คือว่าหลายๆคนนะครับที่สอบหลายรอบมาจะทราบดีนะครับว่าในปีที่ผ่านๆมาเนี่ย IELTS listening นะ part 4 นะครับหรือ section 4 นะ section สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นให้เติมคำในช่องว่างใช่แต่นะครับปี 2023 นี้มีการ report นะครับว่า part เนี้ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบข้อสอบนะบางคนก็เจอการเติมในช่องว่างนะครับ บางคนก็เจอ multiple choice นะครับ ดังนั้นนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 2023 นะครับในการสอบ IELTS listening ในการสอบ reading นะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยข้อสอบ reading ส่วนใหญ่นะครับจะมีการออกคำถามในทุกๆ format นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจะมี true false not given yes no not given มีเติมคำในช่องว่าง มี matching heading นะครับ ใน 40 ข้อเนี่ยจะมีทุก format ในนี้หมด แต่ในปี 2023 มาใหม่ครับ ก็คือว่าหลายคนนะครับ report บอกมาว่าไม่เจอ true false not given เลยใน 40 ข้อ ดังนั้นวิธีการเตรียมตัวนะคือ เราต้องไม่ได้เก็งเฉพาะเทคนิคอย่างเดียว เราต้องอ่านให้รู้เรื่องครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราไปเก็งแต่เทคนิค true false not given แล้วเขาไม่ออกมาทำไงก็ทำไม่ได้ ดังนั้นก็ยังอยู่นะครับใน strategy สำคัญในการทำข้อสอบในปี 2023 คืออ่านให้รู้เรื่องจับ main idea ให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ อ่านให้รู้เรื่องก่อนและตอบคำถาม แทนที่จะไปโฟกัสที่เทคนิคนะครับ ใน topic เรื่อง speaking แล้วก็ writing นะครับ ก็คือ topic เนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าในปีที่ผ่านมา เขาก็จะออก education politics social development นะครับ sport นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ปี 2023 นะครับ มีการ report มามาก ๆ เลยนะครับ ว่าเขามีการพูดถึงเรื่อง artificial intelligence นะครับ หรือ AI นะครับ การใช้ AI ในห้องเรียน การใช้ AI in education การใช้ AI in urban planning อีกเรื่องหนึ่งที่มีการ incorporate เข้ามาในคำถามในปี 2023 บ่อยๆ นะครับ ก็คือเรื่อง social media for example นะครับ the role of social media in education อะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าโซเชียลมีเดียนั้นมันมีผลดีหรือผลเสียต่อ children's development ส่วนในหลายคนที่มีคำถามนะครับว่าเฮ้ยข้อสอบปี 2023 ยากกว่าปีก่อนๆหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้นะครับตอบได้เลยนะครับว่าไม่ได้ยากกว่านะครับ เพราะว่าจากการสอนมาหลายปีเนี่ยผมรู้ว่าสิ่งที่ยากกับสิ่งที่ง่ายมันเป็นสิ่งที่ subjective นะครับ ก็คือมันขึ้นอยู่กับคนนะครับ สมมติคิดง่ายๆนะครับว่าเราเนี่ยเรียน ธุรกิจมา ดังนั้นเวลาเราอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับธุรกิจ เราก็จะรู้สึกว่ามันง่าย แต่พอเราไปอ่านเรื่องเกี่ยวกับวรรณกรรม มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ชินใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราจบธุรกิจมาแล้วเราไปเจอ วรรณกรรม เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยข้อสอบ IELTS ยากหรือเปล่า ซึ่งมันไม่จริงนะครับ เพราะว่า level ของความยากเนี่ยมัน subjective มาก และมันไม่เคยยากหรือง่ายไปกว่ากันเลย หลังจากที่ผมได้ดูข้อสอบปี 2023 แล้วนะครับ ชุดคำศัพท์ pattern ในการออกข้อสอบมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ วิธีการเตรียมตัวก็เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือเราต้องคิดถึงธีมที่มันมาใหม่ในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นเทรนด์ณปัจจุบัน เช่น เรื่องของ AI เรื่องของ Social Media เรื่องของ Social Isolation ซึ่งเป็นผลมาจากโควิด -19 ใช่ไหมครับ Social Isolation คือการที่เราอยู่คนเดียวในห้องนะครับ ไม่ได้ไปเจอใคร และผลลัพธ์ต่อ population นะครับ ไม่ว่าจะเป็น population เด็กผู้ใหญ่นักเรียนนะครับ ในระยะสั้นระยะยาวคืออะไร คำถามพวกนี้มันก็จะมีการเพิ่มเข้ามาใน part writing แล้วก็ speaking แล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมมาอีกนะครับว่า เอ๊ะ แล้วหนังสือ Cambridge เนี่ย บางครั้งเนี่ย ข้อสอบมันดูง่ายมากเลยตอนทำ แต่ทำไมไปทำจริง ๆ แล้วมันยากขึ้นนะครับ มันมีหลายปัจจัยมากนะครับ แต่ผมสามารถบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายกว่ากัน สมมุติว่าเราอ่าน text ใน Cambridge ที่มันเป็น text ที่เรารู้สึกคุ้นนะครับ สมมุติผมจบ business มา ผมอ่าน text เกี่ยวกับเรื่อง business ผมก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้น แต่พอไปเจอข้อสอบจริงกลับเป็นเรื่อง science อย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่ามันยาก แต่ในความเป็นจริงนะครับ ระดับมันก็ยังเหมือนเดิม หนังสือ Cambridge สามารถใช้เพื่อฝึกได้ไหม ก็ยังใช้เพื่อฝึกได้เหมือนเดิม แต่ข้อเสียของหนังสือ Cambridge ก็คือว่าเวลาเขาเฉลยให้เราดูเนี่ย มันไม่มีที่มาที่ไปเนาะ ก็คือเขาบอกเฉลยเฉยๆ บางทีเราเห็นเฉลยแล้วอ่านเราผิด แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันผิดเพราะอะไรไม่มีคำอธิบาย ดังนั้นก็นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหนังสือ Cambridge ต่อให้ข้อสอบนั้นมันมีความคล้ายคลึงกับของจริงนะครับ แต่ว่า พอเรามาทำแล้วเนี่ยคะแนนเราอาจจะไม่เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่าทำไมข้อนี้ถึงถูก หรือทำไมข้อนี้ถึงผิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องของ nerve นะครับ ก็คือว่า เราไปสอบแล้วเราตื่นเต้นทำให้เรารู้สึกว่าสมองมันตัน เรานึกไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับ หลายคนนะครับฝึก writing ฝึก speaking ฝึก reading ฝึกอะไรไปด้วยกัน พอเจอข้อสอบจริงก็รู้สึกว่าทำไม่ได้ เพราะว่าพอถึงวันสอบจริงเรามีความกดดันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการที่เราไม่ชินกับ format ในเวลาไปสอบอะไรที่มันเป็น computer based ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบคนที่ซ้อมกับกระดาษมากับหนังสือ Cambridge มา แล้วพอไปเจอหนังสือไปเจอข้อสอบจริงที่เป็น computer based ก็แบบไฮไลท์ไม่เป็นบ้าง อ่านในหน้าจอคอมแล้วไม่ชินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งปัญหานะครับ ดังนั้นเนี่ยทางผมก็เลยตอนนี้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับที่เหมือนข้อสอบ computer based จริงของ IELTS มากนะครับ เพื่อที่จะพัฒนา passive skills เป็นหลักนะครับ ก็คือพวก reading แล้วก็ listening นะครับ แล้วก็จะมี writing speaking มาทีหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเวลาเราทำในแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือหน้าตามันจะเหมือนข้อสอบจริง ข้อสอบก็จะเป็นข้อสอบจริงนะครับ ล่าสุดมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ และที่สำคัญนะครับ เวลาเราทำนะครับ มันจะมีเฉลยให้ว่าทำไมเราถึงถูก และทำไมเราถึงผิด แล้วก็มี discussion กันให้ในห้องเรียนนะครับ เช่นสมมุติว่า นักเรียนไม่เข้าใจว่าทำไมข้อนี้ถึงถูกใช่ไหมครับเขาก็จะถามเข้ามานะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ผมเข้าไปอธิบาย มันก็จะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนคนต่อๆไปที่เข้ามาแล้วอาจจะมีคำถามคล้ายๆกัน มาดูคำตอบได้ เป็นเหมือน community ในการเรียน IELTS ไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill reading listening speaking หรือ writing นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับก็อยู่ใน development phase อยู่นะครับ น่าจะพร้อมให้นักเรียนในคอร์สได้ใช้ แล้วก็คนทั่วไปได้ใช้ได้ภายในเดือนกุมภาปีหน้านะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ IELTS ในปี 2023 นะครับ สามารถคอมเมนต์ down below นะครับ แล้วก็ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ขอกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับ ผมจะพยายามตอบนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเป็น ตัวอย่างสำหรับคนต่อๆไปที่เขาอาจจะมีคำถามด้วยก็ได้เรามาสร้าง community ในการเรียน IELTS ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ